สวัสดีครับ บรรดาแฟนๆของตาตุ๋ยพระสมเด็จทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็ได้มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มานอกสถานที่ ก็มาเที่ยวอำเภอ สังคมนะครับ บ้านหนองอำเภอสังคม วันนี้ จะนำพาท่านมาพบกับ แร่หินเหล็กไหลนะครับ หินเหล็กไหล ซึ่งอำเภอนี้บ้านนี้ จะปรากฏเกี่ยวกับมีหินแร่ธาตุเยอะ ตามประวัติโบราณที่บ้านหนองนี่ครับมีแร่ ใต้พื้นดินก็มีแร่ทองคำนะครับ แล้วก็มี <coughs> ประวัติของผู้เล่าประวัติของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ท่านเล่ากันว่า เล่าให้ผมฟังไม่รู้จริงเท็จท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับ ท่านพิจารณาเอาเองจริงเท็จเพราะว่ามันก็หลายปีมาแล้วเราก็ใช้วิจารณญาณตามคำบอกเล่าแต่จริงเท็จแค่ไหนก็ ไม่เป็นจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นรับไว้พิจารณานะครับ ที่ผมมาวันนี้ก็เพื่อความรู้นะครับ อันนี้คือหินเหล็กไหลก้อนใหญ่นี่นะครับ ตามโบราณที่คนเฒ่าคนแก่สืบทอดเล่ากันมาว่า สมเด็จโตท่านได้ธุดงค์มาที่นี่แถวอำเภอสังคมนี่แหละครับ แล้วก็ท่านได้นำหินเหล็กไหล ที่อำเภอนี้นะครับ ที่บ้านเนี้ย ไปทำผสมกับพระสมเด็จตอนสมัยท่านธุดงค์อันนี้ก็เป็นเรื่องบอกเล่าของสืบต่อกันมานะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ท่านพิจารณาเองนะครับ ผมก็มาถ่ายทำหินเหล็กไหลท่านดูหินเหล็กไหลนี่เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่แม่เหล็กนี่ติดเลยนะครับ เนี่ยติดเลย เนี่ยเห็นไหมครับ แม่เหล็กนี่ติดปุ๊บเลยไม่ไหลลงเลยนะครับ เนี่ยไม่ไหลลงเลยนะครับ เนี่ย ไม่ไหลลงเลยนะครับ ติดมากเลยนะเนี่ย นี่แหละครับ ติดเลยนะครับ เนี่ยติด ก้อนเริ่มเลยนะครับ นี่แหละครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับหินเหล็กหินแร่เหล็กไหลหินเหล็กไหลนี่ครับที่สมเด็จโตท่านผ่านมาที่นี่นะตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่หลายปีมาแล้วว่าท่านธุดงค์มาที่นี่แล้วก็นำหินเหล็กไหลจากที่นี่ ไปทำส่วนผสมของพระสมเด็จส่วนมากจะพบเจอหินเหล็กไหลในสมเด็จ เนื้อผงไวลานนะครับ เนื้อผงไวลานที่ท่าน เป็นองค์สีดำนะฮะ จะมีส่วนมากจะผสมเหล็กไหลนะครับ นี่แหละครับผมก็นำพาท่านมาดูท่านก็จะเชื่อหรือไม่ก็พิจารณาเองนะครับ ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็วันนี้ก็มา สัญจรที่มาเยี่ยม แม่แล้วก็น้องที่ นี่นะครับที่ทางก็นี่ก็พอมีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับตาตุ๋ยพระสมเด็จก็ มาเล่าเรื่องหินเหล็กไหลและหินเหล็กไหลให้ท่านชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ สวัสดีนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้ากับตาตุ๋ยพระสมเด็จได้ในเรื่องราวเกี่ยวกับพระสมเด็จโดยตรงนะครับ โดยตรงเลยไม่มีเรื่องอื่นแทรกซ้อนถ้าอยากจะรู้เรื่องพระสมเด็จ ที่มี สมเด็จแท้ที่มีอภินิหารต้องตาตุ๋ยพระสมเด็จนะครับใน YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาท่านไปก่อนขอให้ทุกคน มั่งมีสีสุขร่ำรวยเฮงๆนะครับปราศจากโควิดสวัสดีครับ